สวัสดีครับ สวัสดีครับอีพ่ออีแม่แม่ป้าพ่อลุงครับ น้ำท่วมครั้งที่สี่แล้วครับ เมืองเถียงหน้ารถ อยู่ใต้บาดาล อยู่จมบาดาล เฮ้ย ไปบ่ได้เลยนี่ โอ้หรือ เขาต้องลือมาใส่พี่เนาะ นี่ ฝักอยู่นี่เลยว่างเลย ฝาดโท รอบที่ห้ารอบที่สี่ที่ห้าแล้วครับนี่ น้ำ ท่วมอีกแล้ว เอ้ย เออ เป็นจะอีหนอ เออ เขาก็เริ่มล่มแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> ข้าวก็ล้ม ลมบนลมธรรมดาลมแช่น้ำอีกต่างหากโอ้ลมหลายแล้วนี่ จะไปได้ไหมนี่ ปัดโต โอ้ ปลูกของไว้ก็ไปหมด เอ๊ะมันก็ท่วมคักแท้เหรอ ตามจริงหน้าแถวนี้บ่ใครบ่ใครท่วมดิ ข้าวก็จมน้ำอะไรก็จมน้ำหมด ดินแดงๆนี่มาแต่ไสบุนี่เนาะ โอ้ยโอ้ยเขาล่มหมดแล้วเบิ่งเราโลดพี่น้องเอ้ย น้ำจะออกแดงๆ อืมเขาล่ม ข้าวล้มแล้วไปแล้ว บักสีดาหน่วยนี้ใกล้สิได้กินแล้วตัวนี้ ปลูกปีนี้แล้วบักสีดาก็ได้ อืม มะพร้าวก็กำลังงาม แต่มันดีอย่างหนึ่ง มันดีอย่างหนึ่ง มันท่วมมันท่วมแล้วมันบ่ มันไม่ท่วมนานจังสินะ เขาก็งามหลายก็จะล่มโอ้ยตาย นะ ท่วมมาแล้ว ท่วมซ้ำนี่ก็บ่เป็นหยังดอกว่าความหมายมันแต่ว่าน้ำจะออกแดงๆมากหมดนี่ มันเป็น ภัยธรรมชาติเฮาบ่สามารถสิไปกำหนดมันได้หรอกว่าคุณอย่ามาท่วมของผมนะ เจ้าอย่ามาท่วมของข่อยเด้อเป็นไปบ่ได้ครับ มันเป็นภัยธรรมชาติ มีแต่กรมอุตุเพิ่นนั่นล่ะครับสามารถรู้ล่วงหน้าได้ เฮาก็มีแต่ตั้งรับอย่างเดียว ป้องกันก็ป้องกันได้แค่ส่ำใด เพราะว่าคันมันมากคักก็เอาเถอะ คือว่าธรรมชาติเนาะ เฮาบ่สามารถที่ไป ห้ามมันได้ว่าซั่นไป มะพร้าวก็กำลังไงพี่น้องครับ สิมีหยัง น้ำมาเฮาก็หาใส่หม้องซั่น <laughs> เฮาก็หาหาใส่ด่างใส่หม้องซั่นตั่วเนาะ เออแม่นบ่ล่ะ อุ้ยโอ้โอ้เปียก โอ้โห เพียงแอวเลย ข้าวก็กำลังงามกำลังสัด เบิ่งโลดโอ้ยน้ำท่วม น้ำท่วมถิ่นอุดร ที่ต้องจากจรซอกซอนหาลำ